โอเค ตอนนี้เราก็เดินไปเอาพัสดุกันนะครับ ที่ว่ามันแจ้งมาว่าให้เขาไปรับได้แล้วที่สาขานั่นเอง
วิธีไปเอาพัสดุก็คือเราก็ไปที่ทำการไปรษณีย์ที่เราลงทะเบียนไว้ว่าให้พัสดุไปส่งที่นั่นนะครับ ของเราลงไว้ที่ World Square Sydney แล้วก็เดินไปรับพัสดุได้เลยใช้พาสปอร์ตกับตัวเลขแท็กพัสดุนะ ไปให้พนักงานดู ได้มาแล้ว โอเค ตอนนี้เรากลับถึงห้องแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการแกะกล่องชั้นนอกออกมา ก่อนอื่นเรามาดูรอบๆก่อน มันมีอะไรติดมามั่งนะ ข้อมูลอะไรบ้าง ประมาณนี้ ต่อไปเราจะไปแกะออกมาเลย พอเราแกะกล่องกระดาษสีน้ำตาลออก เราก็จะเจอกล่องสีฟ้าที่เป็นกล่องของตุ๊กตาจริงๆอยู่ข้างในแบบนี้ อันนี้เป็นกล่องดีไซน์ใหม่นะครับ ที่ใหญ่กว่าเดิมมาก แล้วก็มีฝาปิดด้านหน้านะ ซึ่งกระแสตอบรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่จากกลุ่มต่างประเทศนะครับ เพราะว่ามันไม่เห็นตัวตุ๊กตาอยู่ข้างใน เราต้องเปิดฝามันออกมาก่อนถึงจะเห็นตัวตุ๊กตาแบบนี้ ข้างบนเขามีแม่เหล็กดูดฝาติดไว้ด้วยนะ เห็นไหมมันต้องเปิดออกมาแบบเนี้ย มันค่อนข้างกินพื้นที่แล้วก็ไม่เหมาะกับการตั้งโชว์เท่าไหร่นะครับ ตรงฝากล่องตรงนี้มีใบเซอร์ของตัวตุ๊กตาเราอยู่ เราได้เป็นตัวที่ 4,999 จาก 5,600 ตัว ว้าว เลขสวยมากๆ กล่องก็ประมาณนี้ มีโลโก้อะไรติดอยู่ตามมุมนั้นมุมนี้นะครับ ด้านหลังก็เป็น detail ภาษาอังกฤษกับภาษาฝรั่งเศส แล้วก็รายละเอียดต่างๆของผู้ผลิต โอเคครับ เดี๋ยวเราไปแยกกล่องออกมากันเลยว่ามันมีกี่ชั้นเนาะ แล้วตัวตุ๊กตาของเราข้างในจะเป็นยังไงนะครับ โอเค กล่องชั้นที่ 1 ก็คือที่เราดูไปเมื่อกี้ แล้วก็อันนี้เป็นส่วนกล่องชั้นที่ 2 เป็นฝาครอบพลาสติกพร้อมกับมีโลโก้ 30 ปีอาลาดินติดอยู่ตรงนี้ อาลาดินเขาครบรอบ 30 ปีปีนี้เพราะว่าเขาฉายครั้งแรกในปี 1992 ชั้นถัดมาก็จะเป็นตัวถาดที่ล็อกตัวตุ๊กตาเราอยู่นะครับ ข้างหลังเป็นแบบนี้เป็นพวกแบบ ลวดเป็นพวกเทปกาวอะไรแบบนี้ ไปแกะกันออกมาเลย ออกมาแล้วน้องหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ดูหน้าของเขาใกล้ๆ สวยมาก เขาใช้หัวใหม่เลยที่แบบเพิ่งผลิตขึ้นมาใหม่เลยนะครับสำหรับหัวนี้ ต่างหูสวยมาก ขนตาแบบ ทำมาสวยมากๆเลยอะ สำหรับเราส่วนตัวรู้สึกว่ามันพอดีมากไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปสำหรับ Jasmine ตัวนี้นะ แต่ว่าติดตรงคิ้วมันหวานไปนิดนึง ผมเขาก็จัดเต็มมากตัวนี้ ยาวเลยก้นลงมาอีก แล้วก็เป็นผมที่มี มัดไว้แบบนี้ด้วยนะ เป็นรวบมาจากข้างหน้าเนาะ แล้วก็รัดไว้3ท่อนแบบนี้ หน้าสวยมาก สร้อยเขาส่วนตัวเราว่ามันแปลกๆนิดนึง มันจะเรียกสร้อยก็ไม่ได้ มันเหมือนโชเกอร์เอามาแปะไว้ หรือว่าเป็นจริงๆทำเครื่องประดับส่วนอื่นมา แล้วก็เอามาแปะไว้อะ เพราะใช้ยางรัดไว้เฉยๆเองอะ ชุดเขาแบ่งเป็น2ส่วนนะ เป็นเสื้อที่มีแขนเสื้อลงมาแบบนี้ ลายปักก็คือแน่นมาก ก็คือไม่ค่อยเห็นลายปัก จากดิสนีย์มาแบบนี้นานแล้วอะ ส่วนใหญ่ชอบเป็นสกรีน แต่ก็ ตัวนี้มันก็แพงกว่าตัวอื่นด้วยเนาะ เครื่องประดับตรงนี้ก็ใช้ของ reuse จาก Live Action Jasmine นะครับ เป็นโลหะจริงๆทั้งหมดเลย แล้วก็ในชุดส่วนล่างเขาแบ่งเป็น2ส่วน เป็นส่วนของกางเกง แล้วก็เป็นส่วนกระโปรงชั้นนอก กางเกงขายาวสีม่วงแบบนี้ แล้วก็เย็บติดกับตัวกระโปรงส่วนนอกนะครับ ตัวกระโปรงก็คือลายปักแบบ โอ้โห อันนี้ขนาดตัวธรรมดายังแน่นขนาดนี้ แล้วก็แบบตัว D23 อะ ที่เขาใช้ลายปักของลายตรงกลางทั้งหมด 7 ด้านอะ คือสุดจริงๆตัวนั้น ดูลายของมันสิ เทียบกับลายข้างๆที่เป็นตัวธรรมดาคือแบบคนละเรื่องเลยอะ นอกจาก เขาจะปักแล้วเขาก็มี ปักลูกปัดกับติดคริสตัลไว้ให้ด้วยนะ ทำให้ชุดดูมีมิติขึ้นมาก ดูมันมีอะไรอ่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นผ้าของไหล่ ตัวนี้ D23 ไม่มีให้นะจ๊ะ แต่ตัวนั้นชุดเขาก็คือจัดเต็มไปแล้ว ไม่ต้องมีก็ได้ แล้วก็เขามีกำไลข้อมือมาให้ด้วย ซึ่งก็เป็นโลหะจริงๆอีกแล้ว เป็นกำไลทอง3วง แล้วก็กำไลฝังเพชร อีกฝั่งหนึ่งเป็นกำไลทองนะครับ 2 อัน ที่ลายก็ไม่เหมือนกับอีกฝั่ง แล้วก็ไม่เหมือนกันเองด้วย ต่อไปรองเท้า เขาบอกว่ารองเท้าอันนี้ก็ reuse มาจาก Live Action Jasmine ที่เป็นกล่อง Platinum แค่เปลี่ยนสี อันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราวาง Jasmine ไว้ก่อน แล้วก็ไปดูขาตั้งกัน ขาตั้งอันนี้ก็คือทรงแปลกๆ แต่ว่าชอบนะ ส่วนตัวเวลามันตั้งแล้วมันเนียนดี ที่บอกว่ามันเนียนเพราะมันเป็นแบบนี้ เราเอา Jasmine มา แล้วก็ เสียบไปกับขาตั้ง แล้วตัวที่ล็อกกับตุ๊กตามันก็จะเนียนหายไปเลย เพราะว่ามันอยู่ระหว่างชั้นกางเกงกับกระโปรง